น้ำหอม 1 ขวด ฉีดได้กี่ครั้ง อยู่ได้นานกี่เดือน มาผมจะมาฉีดให้ดูเลยว่า 1 ขวดเนี่ย ฉีดกี่ครั้งหมด 3 4 5 6 7 8 9 900ทำไมมันยังไม่หมดเลยวะ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรสนุกๆนะครับมีคนถามผมมามากมายนะครับว่าน้ำหอม 1 ขวดเนี่ยปกติมันฉีดได้กี่สเปรย์ครับมันใช้ได้นานกี่เดือนกว่าจะหมดนะเพราะว่าบางคนก็ซื้อมาขวดละหลายพันบางคนเป็นหมื่นนะมาไม่มีอะไรดีเท่ากับวันนี้นะครับผมจะมาฉีดให้ดูเลยว่า 1 ขวดเนี่ยฉีดกี่ครั้งหมดนะฉีดจนกระทั่งแห้งแล้วแบบเทไม่มีน้ำแล้วอย่างนั้นเลยน้ำหอมที่เราจะใช้ครับต้องเป็นน้ำหอมที่ไม่แพงมากครีกอเวนตัสครับแหมไม่ใช่ครับหลอกครับมันคือซาร่ามาลากุลเลนนะครับได้รับการสนับสนุนจากผมเองนะครับจ่ายเงินเองครับมาเปลืองเพื่อพวกคุณเลยรุ่นชื่อว่าลิสบัวนะนี่ครับ ถึงขั้นลงทุนไปบิ๊กซีซื้อโหลมาเลยนะครับจะให้ผมฉีดทิ้งเลยมันก็คงอุบาทไปนะครับฉีดใส่โหลนี้เผื่อไปใช้ต่อได้นะครับแกะไงวะเนี่ยแกะยากอ่ะเอาแกะจากตูดแล้วกัน อ๋อเฮียขาดละแม่งพยายามจะทะนุถนอมตั้งนานนี่ครับน้ำหอมที่จะเป็นเหยื่อในการทดลองวันนี้ครับลิสบัวจากซาร่านะมัน100 มิลครับขวดนี้เพราะว่าน้ำหอมที่คนส่วนมากใช้เนี่ยจะเฉลี่ยที่100 มิลนะหรือว่า50 มิลถูกไหมทดลอง100 มิลพอ50 มิลเนี่ยผมก็ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณให้คุณนะว่าขวด50 มิลเนี่ยมันใช้ได้กี่เดือนครับก่อนจะมาทำคลิปนี่ไปออกกำลังกายนิ้วมาแล้วนะครับนี่เนี่ยทำงี้ทุกวันเลยมาดูกันว่าน้ำหอม100 มิลขวดนี้เนี่ยครับจะฉีดได้กี่ครั้งครับไป100โอ้ยไม่ไปถึงไหนเลยดู100ไม่ไปถึงไหนเลย2 3 4 6 7นะ8นะ9 400แล้วครับพักก่อนนะเมื่อย มาไปต่อ100 500ครับไปกันต่อแล้วกัน
8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 7 8 8 8 9 90
นิ้วล็อก600 600มันยังไม่มีวี่แววมันจะหมดเลยเนี่ยเมื่อยมือชิบหายเฮลแลนด์นี่เขารับนวดแบบนวดแค่ข้อนิ้วไหมนวดข้อนิ้วแบบอโรมาทรพีจะไปแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับเพื่อทุกคนครับ800 ที 800 ที 800 ที
4 5 6 7 7 8 9 80
1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9
900ทำไมมันยังไม่หมดเลยวะ900ทำไมมันยังไม่หมดเลยวะ
เหนื่อยไหม
4 5 6 7 8 9 800 ที
ต่อโอ้ยมือ
2 2 3 4 4 6 7 8 6 6
1,000 ที 1,000 ทีเหลือขนาดนี้ครับยังเหลือเยอะเลยถอดใจไหมเลิกเลยไหมบอก1,000 ทีแล้วกูคูณเป็นตัวเลขแล้วกันเอาใจเชียร์ผมด้วยครับทุกคนครับแอโรซอฟเชียร์ยูโรครับไป 1,100
3 4 5 6 8 9 9
100 1,300แล้วไปเว้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6
9 8 9 9 100 1,500แล้ว 1,500เหลืออีกนิดนึง 1,500นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10
40เหลืออีกนิดนึง
41 42 43 44 45 46 47 8 49 50 51 52 53 54
ไม่ออกแล้วอ่ะ ไม่ออกแล้ว โอเคแอโรซอฟเชียร์ยูโรปิดผนึกครับพบนางโนรานั่นปิดผอบ กว่าจะหมดครับนิ้วนี่แทบสันนิบาตลูกนกกินนะครับสรุปครับน้ำหอม1ขวด100 ml ฉีดได้ประมาณ 1,550 ครั้งครับมันฉีดทั้งหมด 1,554 นะแต่4ครั้งสุดท้ายผมว่ามันเป็นแบบเยี่ยวแมวละไม่นับสมมติฉีดได้ 1,550 ครั้งใช่ไหมครับปกติเนี่ยเราฉีดกันประมาณเฉลี่ยที่3สเปรย์นะก็หาร3ครับก็จะได้ทั้งหมด516วันเดือนหนึ่งมีกี่วันครับมีสมมติมี30วันหาร30ครับก็จะแปลว่าเราจะฉีดได้ทั้งหมด17เดือนครับหรือว่า1ปีกับอีก5เดือนน้ำหอมขวด100มิลเนี่ยจะใช้ได้ปีกับอีก5เดือนครับแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำหอมที่ไม่ใช่100มิลครับเป็น50มิลครับมันก็จะหาร2ไปใช่ไหมครับก็แปลว่าน้ำหอม50มิลเนี่ยใช้ได้ประมาณ 8.6 เดือนก็ประมาณไม่เกิน9เดือนครับโอเคหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำหอม1ขวดเนี่ยฉีดได้กี่ครั้งอยู่ได้กี่เดือนนะใครชอบคลิปนี้นะครับฝากติดตาม Scent of Byrd ก็จะเป็นช่องรีวิวน้ำหอมแบบบ้าๆบอๆเน้นสนุกสนานตลกโปกฮาครับแต่เราก็ไม่ลืมว่าสาระก็สำคัญครับกด Subscribe ใน YouTube นะครับกดกระดิ่งด้านข้างนะครับที่ต้องกดกระดิ่งเนี่ยเพราะว่าเวลาผมออกคลิปใหม่ปั๊บมันจะมี notification แจ้งไปที่มือถือหรือว่า device ของคุณเลยครับว่าผมออกคลิปแล้วนะถ้าใครอยากรู้เรื่องราวชีวิตเรื่องราวส่วนตัวของผมครับไปติดตามได้ที่ครับ IG ครับ Scent of Byrd นะครับในนั้นก็จะลงว่าผมกินอะไรทำอะไรที่ไหนไปเที่ยวไหนฉีดน้ำหอมอะไรวันนี้ไปดูได้ที่ IG Scent of Byrd ครับแล้วก็สุดท้ายครับฝาก Facebook Scent of Byrd ครับมีลงคลิปเหมือนใน YouTube เนี่ยแหละมีน้ำหอมตัวไหนใหม่ออกมาใหม่ออกมาเก่าน่าสนใจครับไปดูได้นะครับใน Facebook นะครับแฟนเพจ Scent of Byrd นะครับวันนี้ครับ Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วต้องไปทางนวดนิ้วนะครับฟอกปอดแล้วตอนนี้น้ำหอมเต็มปอดไปหมดแล้วครับทำเพื่อคุณเท่านั้นนะครับไปแล้วบ๊ายบาย